แป้งพันไหล
บนฐานคือ เทพสวรรค์นะครับ สิบสี่สิบครับ
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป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 
ได้ ได้ได้
ดันไปนะครับได้อยู่ครับไปได้
เพียงที่
ที่รี่เลย
สุดแล้วเด้ง ตีลูกตี
มังกรมันไหล
สามสิบ ตีเรียบร้อย
โอเคหวานเจี๊ยบครับถ้าติดแล้วนะครับ
การเยี่ยม
การเดินทางดีเยี่ยมนะครับผมเพดานดีมากๆนะครับ แต่ว่ารอหัวไฟครับ
ต้องรอหัวไฟนะครับ
หัวไฟไว้ยังเปิดนะครับตอนนี้ รอลุ้นกันไปนะครับ
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
เปิดเรียบร้อยหวานจะลิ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 
หางดี
หางดี แก้วนะครับ
ฝาหลอม โบวนอ
คอยยก คอยยกค่อยเคลื่อน
ปลาล้อมปลาล้อม
เปิดฝาหลอม
<laughs> ปลาล้อมครับ
ปลาล้อมคนหน่อยผู้ใจไง
หาคนเปลี่ยนชื่อคน
เกิด
โบวนอไอ้ล้อมโบวนอ
ก็เบิ่งเอาเสียงมันเบาบ่เบา
<laughs> ที่แซว เบิ่งเอาเพียงบอก
กล้องก็มี
อืม
โอ้ยยังเป็นอยากว่าเด้ เบาบ่นอเบาบ่นอ
พุ่นเพิ่นหาค่ายาอาเพิ่นหาเงินค่ายาเบาหวานเพิ่น สมอง
เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีนะครับผม
อ่า
ครับ ครับนี่ก็หาเงิน ค่า ยาโรคเก้า อ่ะดูดนมแปดบ้านเลย พุ่นโอ้ถึงโหถึง
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไป
ถึงโหถึงยกมีดโซ่เนาะทุกเจ้านั่น เล่นอาวุธเพื่อนนี่
มองข้ามราคาเลยครับ
ครับผม
เบิ้งเบิ้งกันที่เลขสี่นะครับ
เบิ่งกันเลขสี่ร้อยนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับ
กับเราของฝากกันซอยกันไว้
สามร้อยไป สามร้อยผ่านไป หวานเจลิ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  มองเลขสี่ร้อยเลยครับรอฟังว่าสี่ได้สี่ร้อยเท่าใดนะครับรอเวลาจริงเลยนะครับผมมองไฟขาดแล้วนะครับผม
สิบผ่านไป
สามร้อยสี่สิบผ่านไป
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ สี่ร้อยผ่านไป
เป็นเลขเก้า
ได้ลงมาทุกคน
นะได้ครับได้
เออได้ครับหมดเลย
มาเรียงนี่ได้อยู่
นะ
นะ
กับพี่น้องนะครับที่เอาเงินช่างไฟนั้นมานา
ตึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
สี่ร้อยยี่สิบแปด
สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับสุดยอดการเดินทางครับเทพสวรรค์ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับฐานคือเสาเอกครับ
ได้หลาย ขอเชิญ เสาเอก จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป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 
ดันลงมา ที่นี่เลย
นี่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางครับสำหรับเสาเอกครับรอลุ้นว่าสิเขาข้อใดบอนะครับตอนนี้นะครับผม เบื้องต้นแก้วเลยนะครับผม
เอามือ
เขา
ตรงนี้
เขา เขาเมฆลิบไปเลยนะครับบ่ทันได้เห็นหัวเห็นหางนะครับรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมสำหรับเสาเอกครับ
หางดี
หางดีครับออกมาแล้วครับ เบื้องต้นหางดีแล้วนะครับรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับเสาเอกครับ สองร้อยสิบคะแนนผ่านไปครับ ยังอยู่สูงอยู่นะครับ
เก็บตาดำ
น่าจะสูงอยู่ครับเหมือน
ตาเป้าละชัดเจนเลยนะครับ ตากล้องหาใส่กับพ่อ ขาวแจ้งๆนี่นะ ขาวไตดำน้อยๆแล้วก็สิอยู่เหนือกลุ่ม ดำโคโมนขึ้นไปทางขวาน้อยๆนะครับ
ดำโคโมนะครับ
ตาขาวแจ่มๆนั่น
ฝาขาวแจ่มครับ
อ่ะในโลกว่า
บ่แล้วยังเมื่อเล่นบ่
บ่สิย่าง
มาซื้อเยอะแบบนี้นะ ซื้อจักสามพันนี่
สามร้อยสี่สิบผ่านไป
สามร้อยสี่สิบ
โอ้ยต่อไปนะเรามาใจแรงโอ้ย
ผ่านไป สามร้อยสี่สิบผ่านไปแล้วนะครับเฮ้ผ่านครับ
นะครับที่อยู่ใต้ดำนะครับมันที่ขอมาหันนะครับ
ช่องน้ำเงินจางๆอยู่ใต้ดำครับที่เขามาหันนะครับแน่นอนนะครับ
แน่นอน เบิ่งเลขสี่ร้อยยี่สิบนะครับ
โอ้สี่ร้อยแล้วครับ
ตากล้องหาใส่กับพ่อ ตามลงมา
ลงมาตึมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ตึง เอา นี่คือได้ซ้ำกัน สี่ร้อยยี่สิบแปด
สี่ร้อยยี่สิบแปดครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ